ดอกสุดท้ายโอ้โหดอกสุดท้ายไม่ได้ว่ะเพื่อน อืมแต่ว่ากำไรเราพอได้อยู่ สี่พันสี่ร้อย เพื่อนดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายไปนี่พี่ขอนเพื่อนโอ้โหสองพันแปดสิบแปดบาทเพื่อน โอ้โหเย็ดขี้เอาเรื่องมันเพื่อนสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
Ooh, bitch, I'm high dinner.
She want me to hit like a fucking con.
Go, uh, get the plug on the phone.
โอเคทุกคนก็วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยทุกคนนะวันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม ซันมูน เกมใหม่ค่าย พี จี เนี่ยเพื่อนเนาะก็เข้ามาแล้วผมก็ต้องฝากเพื่อนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งก่อนเลยนะเพื่อนนะลิงก์สมัครเราอยู่ใต้คอมเมนต์เลยฝากเพียง
ตอก แตกกรากกรากกรากกรุงกรุงกรุงกระตักกระตัก
หนึ่งร้อยบาท รับไปเลยเพื่อนสองร้อยบาทหรือว่าจะเป็นโปรยี่สิบเก้ารับหนึ่งร้อยเราก็มีนั้นเพื่อนนะรองรับ
ฮึบ
True Money Wallet ด้วยเออใครที่อยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเพื่อนโอเคมา มา เข้าไปที่หน้าเกมเลยเพื่อนมาทุนสองร้อยบาทก็ เออ โอเคมาขอไปที่เป็นแปดบาท auto ไปสิบรอบก่อนแล้วกันเพื่อนมา แปด ดูสิ เอ้า free game มาให้ลุ้นเฉยเพื่อน ไม่ได้ เอามาแล้วเพื่อน scatter ลง เย็ดเกโอ้สี่ตัวซะด้วย โอ้โหมา โอเคมาเหลือสิบเอ็ดรอบ เฮ้ย เก้าบาทสิบรอบ
ตอก แตกกรากกรากกรากกรุงกรุงกรุงกระตักกระตัก ฮึบปัก
อืมมาหกสิบสี่แปดรอบ เจ็ดรอบอือหกรอบ ห้า อือสองร้อยสี่บาท อือโอเคได้อยู่เพื่อนเหลืออีกห้ารอบ มา เหลือห้ารอบเพื่อนอีกห้ารอบ มาอีกสี่รอบนี่ถ้าจบฟรีนี้ได้กำไรพอนี่เราก็ อืมไม่พอหรอกเพื่อนน่าจะไปต่อแหละเออโอเคอู้สวยหกร้อยสี่สิบแปดบาทเพื่อน โอ้ยเย็ดเควะดอกนี้อือหือสี่สิบแปดมา เฮ้ยได้เรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ย เอาอยู่เพื่อนเอาอยู่ อีกสองรอบมาอีกหนึ่งรอบ โอเคสี่แปด จบฟรีนี้โอ้โหได้กำไรอยู่นั้นเพื่อนแต่ได้ไม่ ก็ได้อยู่อ่ะเพื่อนแต่ก็ไม่พอถอนหรอกวะ แต่ว่าอยากลองไปสิบสองอุ้ย ดอกนี้โอเคสวยเพื่อนเย็ดเคว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม
ตอก แตกกรากกรากกรากบรุงกรุงกรุงกระตักกตัก
โอ้โห
เพิ่มปัก
มา ได้อยู่เพื่อนดอกนี้ เดี๋ยวปรับ bet ขึ้นไป bet สิบสองเลยดีกว่าเพื่อนเอาสิบรอบเหมือนเดิม ลองดูลองดู เฮ้ยเอา free game อีกแล้ว มาวันเพื่อน free game มาอย่างไวอะ มาวันทุกคนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอ้โหมา เก้ารอบ มา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพื่อน เก้ารอบอีกเก้ารอบ เฮ้ยโอ้โห มาวันเพื่อนแปดร้อยสี่สิบบาท โอ้โหมาเร็วๆเลยวันเพื่อน มา ถือว่าได้อยู่นั้นเพื่อนนะถือว่าได้อยู่
ตอก แตกกรากกรากกรากกรุงกรุงกรุงกระตักกตัก
ร้อยยี่สิบบาท
เพิ่มปัก
มา อีกหกรอบเพื่อน วันนี้อาจจะพูดติดขัดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะพยายามแล้วนะเพราะว่าเป็นร้อนในเพื่อน มา โอ้โหร้อยยี่สิบบาท สาม สามร้อยสี่สิบห้าเพื่อน เอาเรื่องเอาเรื่อง สามร้อยสี่สิบห้าเพื่อน ดอกสุดท้ายโอ้โหดอกสุดท้ายไม่ได้ว่ะเพื่อน อืมแต่ว่ากำไรเราพอได้อยู่ สี่พันสี่ร้อย เพื่อนดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายไปนี่พี่ขอเพื่อนโอ้โหสองพันแปดสิบแปดบาทเพื่อน โอ้โหเย็ดขี้เอาเรื่องมันเพื่อนสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ก็ต้องพอแค่นี้แหละเพื่อนเนาะ โอเคก็ ชอบแค่นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะลิงก์สมัครเราอยู่ใต้คอมเมนต์เลยฝากเพียงหนึ่งร้อยบาทรับไปเลยสองร้อยบาทเพื่อน
ตอก แตกกรากกรากกรากบรุงกรุงกรุงกระตักกตัก
ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเพื่อนเนาะไว้ไป
เพิ่ม
ไปแล้วเพื่อนบ๊ายบาย